TawanReview สวัสดีครับ เคยเจอปัญหานี้ไหมครับ เวลาที่เราบินไปนะครับ เราสังเกตว่าตัวมอเตอร์เนี่ยมันเริ่มขยับได้ ขยับไปขยับมา พอเรามาตรวจดูนะครับ เราก็จะพบว่าตัวน็อตยึดเนี่ยมันมีปัญหา ยกตัวอย่างเช่น ตัวแรกเนี่ยนะครับ ลองไข ก็ตึงมือดี แต่พอมาตัวที่สองนะครับ ไขแล้วเนี่ย มันมีการฟรี ตัวที่สาม ฟรีเหมือนกัน ตัวที่สี่ นี่ก็เริ่มฟรีเหมือนกัน มันหมายความว่าตอนนี้น็อตตัวที่ยึดได้มีแค่ตัวนี้แค่ตัวเดียวนะครับ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง สาม สี่ ตัวนี้ฟรีแล้ว เวลาที่เราบินไปเนี่ยก็จะมีอาการคลอนเนี่ย คลอน คลอนออก คลอนออกไปเรื่อยๆ สุดท้ายเนี่ยก็จะหลุดออกมา เห็นไหมครับ ในตอนนี้หลุดแล้ว ผมจะถอนน็อตตัวแรกออกนะครับ แล้วลองดึงดูนะครับ ดึง หลุดออกมาเรียบร้อย นั่นหมายความว่าถ้าบินต่อมีปัญหาแน่นอน ปัญหานี้แก้ไขง่ายมาก มาดูกันครับ วิธีการแก้ไขนะครับ ให้เราถอดน็อตทั้งหมดออกก่อนนะครับ ที่ค้างอยู่ตรงนี้ หลังจากนั้นนะครับ เราจะทำการเปลี่ยนแนวยึดนะครับ แนวยึดเนี่ยเดิมจะเป็นบนสุด ล่างสุด ซ้ายสุด ขวาสุด เราก็จะเปลี่ยนเป็นแนวนี้แทน แนวทิศทางนี้นะครับ เราก็จะใช้ตัวมอเตอร์เนี่ยเดิมเนี่ยนะครับทำการทาบเดิมก็เป็นทิศทางนี้ เราก็จะทาบเป็นทิศทางนี้แทน แบบนี้นะครับ แล้วเราก็ใช้ปากกาเนี่ย mark ลงไป พอเรา mark เสร็จเรียบร้อยเราใช้ตัวสว่านมือเล็กๆเงี้ยนะครับ เจาะนำไว้ก่อนเล็กๆเล็กนิดเดียวพอ เจาะนิดเดียวนะครับเนี่ยเราแทงไปอย่างนี้ เจาะหมุนไปนิดเดียวพอ อันนี้เหมือนกัน ตัวนี้หาซื้อได้ตามร้านวัสดุก่อสร้างนะครับ อันละยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับ จากนั้นเราก็เอามอเตอร์ขึ้นมานะครับ แล้วเราก็เปลี่ยนทิศแค่นั้นเอง ขยับทิศมาเป็นทิศนี้ แล้วเราก็ยึดไปที่รูใหม่นะครับ ตอนไขเข้าไปเนี่ยเราไขแค่พอตึงมือนะครับเราจะไม่เอาจนสุดนะครับเอาแค่ตึงมือพอ พอล็อกเสร็จเรียบร้อยเราก็เช็คทิศทางนะครับทิศทางของ สามดี นะครับ หนึ่งก็คือจะต้องเป็นแนวตรงแบบนี้ นะมอเตอร์เนี่ยจะต้องตั้งตรงทิศทางที่สองนะครับเราก็เฉียงมาตรงนี้แล้วก็ดู ต้องเป็นแบบนี้ไม่ก้มหรือเงย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยสามารถนำเครื่องบินไปบินต่อได้ อย่าลืมฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนบินให้สนุก TawanReview สวัสดีครับ